ขอโทษค่ะยาวไปหน่อย
แต่แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
美味美食，大家也可以去看一下。
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงที่ให้ความ สำนักงาน หาดใหญ่ทางตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา หลายๆท่านเข้ามาร่วมสนับสนุนในงานที่ แสดงถึงสภาพภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าอยากจะสื่อสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีวันหมดไป การจัดงานวันนี้
กังวานที่สุดนะครับ เดี๋ยวนะครับอย่าพึ่งนะครับ
นี้ครับจะได้ครองนะครับเงินรางวัล560ครับ
ค่ะสำหรับตำแหน่งนางสาวสมิลา
รองอันดับหนึ่งครับก็จะได้รับเงินสด 50,000 บาท
30,000 บาทพร้อมสายสะพายและถ้วยเกียรติยศค่ะ
ครับวุฒินะครับจากหลากหลายสาขาอาชีพนะครับที่วันนี้กับการประกวดสาวงามของเราหรือว่านางสาวปี59นะครับน้องจูลี่นะครับไปนะครับให้กับนะครับสาวงามผู้เข้าประกวดทั้งชาวสงขลาของเราเรียกว่าคืนกำไรให้กับประชาชน
ตำแหน่งขวัญใจประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับและตรงนี้นะครับ 10,000 บาทครับโรงแรมกรีนเวิลด์พาเลสสงขลานะครับมอบที่พักนะครับให้กับจำนวน 10,000 บาทครับรวมถึงมอบให้กับรองอันดับหนึ่ง
นะคุณวิศรุตคะ
ครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการ